สวัสดีพี่น้องท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้มาตามต่อเช่นเคยนะครับมากับพรานต้นเหมือนเดิม คนรูปหล่อ <laughs> มาเจออยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ดอกอะไรไม่รู้ครับเต็มเลยนะครับพรานต้นขึ้นไปดูบนนู้นนะครับ บินไปทางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับไม่รู้ว่าจะเจอรังหรือเปล่านะครับ ไปเลยครับพรานต้นนำไปแล้วนะครับไปครับพี่น้อง ตอนนี้เราตามพรานต้นไปนะครับ พรานต้นเห็นแนวทางแล้วนะครับสายตาดีนะครับ บอกว่ามาทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตามไปดูนะครับ ขอให้เจอนะครับ แล้วก็อย่าเป็นสวนใครอีกนะครับ <laughs> ไปทีไรนี่ ชอบอยู่ในสวนชาวบ้านนะครับตามจากป่านะครับไม่ได้ตามจากในหมู่บ้านอะไรเลยนะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับพี่น้องครับไปครับ จากจุดดูตัวต่อ ตอมตัวมิ้มกินดอกไม้ตรงนู้นนะครับเรามาตรงนี้นะครับ ต่อบินมาแถวนี้แหละนะครับผมเห็นตัวนึงแล้วครับบินผ่านหัวไปนะครับ แต่ยังจับทิศทางไม่ได้นะครับ บินเข้าบินออกจากตรงไหนครับ ต้องรอดูครับ ตอนนี้กำลังโทรบอกพรานต้นเดินดูนะครับผมมายืนดักตรงนี้นะครับดอกไม้อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มาดูแนวนี้นะครับมีตัวบินออกมาจากทางนี้นะครับหลายตัวนะครับ คาดว่าจะอยู่ แนวนี้แหละนะครับกำลังให้พรานต้นเดินหานะครับ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ บินออกมา 4-5 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูครับตัวแม่นะครับบินขึ้นจากตรงนี้แหละนะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับพรานต้นเข้าไปครับ
โอ้ย
สองตัวนะครับ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยว ขอไปหาดูก่อนนะครับ ท่าทางจะไม่ใช่ครับ <laughs> วนอยู่ตั้งนานนะครับ นี่ครับพรานต้นครับ
โอ้ โอ้
<laughs> หลงทิศหลงทางนะครับ ก็
โอ้ยสัตว์มูลเนอะ
รัง เล็กๆนะครับก็เหมาะกับเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ดูแล้วก็ ใช้ได้นะครับ เจอแล้วนะครับ ต่อหัวเสืออีกรังวันนี้นะครับ
โดู3ทีครับ
<laughs> ผ่านต้นวนอยู่หลายนาทีมากนะครับ คือช่วงที่มันขึ้นเนี่ยคือมันขึ้น หลายทิศทางนะครับ เราจับทางไม่ถูกนะครับก็อยู่ในจุดที่ผมบอกตอนแรกแหละนะครับว่าตอนนั้นไปหาตรงนู้นนะครับคิดว่าไม่อยู่นะครับ ก็ใช่แล้วครับเจอแล้วครับวันนี้นะครับ ดีที่ไปอยู่สวนใครนะครับเสียดายมันรังเล็กไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ มาจุดนี้นะครับพานต้นมาเจอนะครับ ตัวต่อมาเอาเปลือกไม้ตรงนี้นะครับ ก็ ใกล้ๆกันเลยนะครับ รังนั้นอยู่ตรงนู้นครับเผื่อว่าจะมีหลายรังนะครับ เราต้อง ดูให้ทั่วถึงนะครับพี่น้องครับเผื่อมันอยู่คู่กันครับมันชอบอยู่ใกล้ๆกันนะครับรังต่อนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ รอตัวมันกลับมาก่อนนะครับ ขอสัก2รังนะครับวันนี้นะครับ แจ่มไปเลยครับ <laughs> ใช้กล้องด้วยนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เห็น แมงปอก็แวบๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปต่อที่อื่นดีกว่านะครับนั่งดูนาน ไม่มาเลย <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะเจออีกหรือเปล่านะครับไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศก็โอเคอยู่นะครับ แดดร่มลมตกครับ ลมแรงครับ ไปครับพี่น้อง ขี่รถล้อมาเรื่อยนะครับมาเจอต้นตะขบนี่นะครับก็เลยมายืนรอนะครับมีต่อมาเอานะครับผ่านต้นก็กางร่มดูเป็นงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับ มาแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เริ่มจะไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ บินต่ำด้วยนะครับ <laughs> มองไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ อากาศร้อน ใกล้เที่ยงแล้วนะครับอาจจะต้อง กลับแล้วนะครับ ไว้เจอกันตอนเย็นนะครับถ้าเกิดฝนไม่ตกนะครับ ถ้าตกก็คงจะเป็นวันต่อไปนะครับ ดีแล้วที่ได้1รังนะครับวันนี้นะครับ อีกรังหาไม่เจอครับ เดี๋ยว เอารังนี้ออกไปก่อนนะครับมันอยู่ใกล้กันนะครับ สับสนอยู่นะครับ <laughs> ว่าเป็นรังเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอกันตอนคืนนะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับ ไปครับสวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องครับวันนี้มาย้ายต่อนะครับที่เราเจอไปช่วงต้นคลิปนะครับ มาเมื่อวานแล้วนะครับจริงๆนะครับแต่ว่ามันกัดรังออกมานะครับเอาไม่ได้ก็เลยต้องมาซ้ำวันใหม่นะครับไปดูว่าวันนี้จะเอาได้หรือเปล่านะครับ มากับพานต้นเหมือนเดิมนะครับมาแบบเจ้าพ่อมาเฟียครับวันนี้นะครับ <laughs> ป้องกันเต็มที่ไปดูนะครับ อุดไปแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายตอนอุดนะครับ เมื่อวานเอาเบนซินมาอุดมันกัดนะครับ มันกัดออกนะครับวันนี้ก็เลย เอาสำลีเปล่าๆดีกว่านะครับ น่าจะไม่กัดออกนะครับ เดี๋ยวรีบตัดแล้วก็เอาไปเลยนะครับ เฮ้ยกัดว่ะ ได้มาแล้วนะครับโอ้โหต้องใช้ความรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันดุนะครับ ปิดไว้มันก็กัดนะครับผมก็เลยรีบตัดนะครับแล้วก็เอาถุงสวมเลยนะครับ นี่ครับแม่ออกมาเต็มเลยครับไม่เป็นไรนะครับ เราได้ไปแล้วก็เอาไปมัดได้นะครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับผ่านต้นก็ ตื่นเต้นครับวันนี้ <laughs> รังมันดุมากนะครับไปครับพี่น้องครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ผ่านต้นกำลัง แกะถุงนะครับตรงนู้นนะครับ อันตรายนะครับ ไม่ถ่ายดีกว่านะครับ ผมถอยไปอยู่ข้างนอกนะครับ รังต่อของเราที่ย้ายมาเมื่อคืนนะครับ ถุงพลาสติกยังแกะออกไม่ดีเท่าไหร่นะครับพรานต้น เจาะให้เฉพาะ ปากรูที่ออกนะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ชุดมาตัดออกให้นะครับ ว่าเมื่อคืนฝนมันตกนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ชุดมานะครับ ปล่อยให้กัดออกเองไปก่อนนะครับ <laughs> คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้หนุ่มบ้านโคกด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบต้องขอโทษด้วยนะครับสวัสดีครับ